พบกันประจำวันนี้นะครับ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สดจากถนนอุทยานอักษะนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมมีสองท่านที่จะมาเตรียมพร้อมในเรื่องของการลั่นกลองรบเนี่ยนะครับ จะมาดูท่าทีหลายต่อหลายอย่างในวันนี้นะครับ ที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเองก็จับตาเฝ้ารอคอยนะครับว่าคำตอบจะออกมาเป็นอย่างไรเรื่องของเอ่อศาลอาญานะครับที่เลื่อนนัดในเรื่องของหมายจับ สี่สิบสาม แกนนำกปปสนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ว่าจะออกมาอย่างไร ซึ่งทางฝ่ายนั้นเขาก็เชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถพ้นได้ในในตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันด้วยนะครับ รวมไปถึงวันนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว เรา ผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงคงจะทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เป็นวันที่เราสูญเสียบุคคลผู้ทรงเกียรตินะครับพลพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือว่าเสแดงที่เรารู้จักกันดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาย้อนรำลึกกันด้วย ขอต้อนรับนะครับผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับ คุณพิพัฒน์ชัยไพบูลย์นะครับ หรือว่าพี่สมชายและคุณพรศักดิ์ศรีละมุนหรือว่าพี่หมูไม่กลัวน้ำร้อนนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับ
ครับวันนี้ผมขออนุญาตเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหตุการณ์ที่เสแดงนะครับถูกลอบยิงที่หน้าสถานีรถไฟฟ้า สีลมเนี่ยนะครับ พี่สมชายครับ
ครับ เหตุการณ์ในวันนั้นก็ถือว่าเป็นการสูญเสีย บุคลากรในการร่วมต่อสู้กับพี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงซึ่งก็จริงๆก็ต้อง ยอมรับนะครับว่าในขณะนั้นตัวเสแดงเองเนี่ยก็มีบทบาทในด้านหน้าสื่อแล้วก็มีบทบาทในเรื่องของการขับเคลื่อนก็ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ก็เกิดความรู้สึกเข้าใจว่าพลตรีขัตติยะเนี่ยหรือว่าเสแดงเนี่ยอาจจะเป็น กองกำลังใหญ่
ครับ
ของกลุ่มนปช เพราะว่าตัวเสแดงเองแกไปไหนคำว่าพลตรี
พลตรี
คำว่าพลตรีนี่ก็หมายความว่าจะต้องเป็นกองกำลังแล้วก็เสแดงได้แสดงปฏิกิริยาแสดงบทบาทหรือแสดงความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเป็นการแสดงที่แบบตรงไปตรงมาแล้วก็อาการแบบกูก็ไม่กลัวมึงทำให้ฝ่ายตรงข้ามก็เห็นว่าเสแดงจะเป็นภัยในการต่อสู้ก็เลยได้ดำเนินการจนถึงวันนี้ก็สี่ปีผ่านไปก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของเสแดงกับครอบครัวเสแดงด้วยครับ
ครับ
เขายิงผิดตัวไหมวะน่ะ
ไม่ผิดฮะยิงผิดตัวแต่ถูกหัว
ไม่ใช่มาหาสมชายนะ
ครับ
พี่หมูแล้วครับพี่หมูใน
คือคือผมโดยโดยโดยส่วนตัวก็ไม่ได้คุ้นเคยกับพี่เขานะนะได้ได้ได้รู้จักกันที่กองทัพบกกันครั้งหนึ่งมั้งแล้วก็ก็เห็นบทบาทที่เขาเขาในทางหน้าสื่อแล้วก็ได้ได้สังเกตเห็นในในในกิจกรรมของของเสแดงเขาพอสมควรแต่ก็ถามว่าสนิทกันไหมไม่ได้สนิทกันผมในส่วนตัวก็ไม่ได้คุ้นเคยกัน
ครับ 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 อืม ครับ
แต่ว่าดูแล้วเขาเป็นคนมีความจริงใจอาจจะดูดูผงผางนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ประเภทเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
hardcore หน่อย
ครับ
นะฮะแต่จริงๆในใจเสแดงก็คือ มดแกก็ยังไม่กล้าเหยียบเลยโดยส่วนตัวคือเป็นคนมีมีธรรมะธรรมโมนะดูอย่างนั้นนะพี่พี่แดงอ่ะแต่ว่าเสียงไปก่อนแบบชายชาติทหารอ่ะคือ่ทหารเขาฝึกมาแบบเสียงดังเฮ้ย
อืม ครับ อืม ครับ อืม อา
คล้ายๆอย่างนั้นนะนะ
ครับ
ครับ
แต่โดยโดยส่วนตัวเนี่ยที่ผมเห็นเห็นนะนอกวงอะไรก็เป็นคนพูดง่ายเข้าใจง่ายนะจริงใจกับเพื่อนฝูง
อืมครับ ครับ
แล้วก็เป็นนายทหารที่ที่พูดง่ายๆยศนายพลเนี่ยส่วนมากก็จะต้องมีเบนซ์มีที่นาที่ดิน
ครับ
อืม
นะ
อ่าหรูหราโออา
วัว วัวกี่ตัวชกมาแล้วกี่ไฟคล้ายๆอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนะ
อ่าครับครับ
อะไรเงี้ยแต่เสแดงสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยไม่มี
อืม ครับสมถะเป็นคนใช้ชีวิตสมถะ
ถ้าถ้าเท่าที่เห็นเท่าที่เห็นจากสื่อนะ
ครับ
อาจจะเหลืออยู่บ้างก็คือลูกเมีย
ครับ
เท่านั้นเองฮะเท่าที่ก็ก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอผมก็คิดว่าผมต้องใช้ว่าขอสดุดีพี่แดงด้วยความเคารพยิ่ง
ฮะคือคือตรงนี้ ครับ อืม ครับ
นะฮะ ดวงวิญญาณจะอยู่ ภพใดก็สุดแท้แต่ขอให้ให้พึงรู้ว่าน้องๆที่ร่วมรบกันมา ในวันนั้นที่สนิทสนมในตรงนี้ก็คือสมชายไพบูลย์
ครับ
ครับ
ก็ก็จะสนองเจตนารมณ์ที่อย่างมั่นคงและก็ตลอดไป
ครับ
จนกว่าจะได้มาซึ่งประชาธิปไตยเหมือนดั่งปณิธานที่พี่แดงเคยพูดต่อสังคมและก็ประชาชนคนเสื้อแดงมาโดยตลอด
ครับคราวนี้ฮะผมผมอยากจะมามา โฟกัสดูสักนิดหนึ่งในเรื่องของข้อสันนิษฐานสำหรับ หน่วยงานที่เข้าไปเก็บรายละเอียดนะครับว่าตรงจุดนี้เนี่ยมีการดูในเรื่องของกระสุนที่ใช้ปลิดชีพเสแดงของเราเนี่ยนะครับ มีออกมาหลายขนาดเลยครับพี่สมชายพี่หมูฮะเนี่ย
ฮะ
ตั้งแต่ ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรนาโต้ เจ็ดจุดหกสอง โซเวียตหรือว่าระยะของการยิงครับ
ครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วพลซุ่มยิงเข้าไปรอณจุดที่จะกระทำการปลิดชีพเนี่ยนานพอสมควรแล้วตรงจุดนี้พี่สมชายมองยังไงฮะ
วัน วันที่ พี่แดงเสียชีวิตเนี่ยเป็นวันที่พวกเราเองก็ตกตะลึงซึ่งในวิถีกระสุนเองหรือว่ารายละเอียดอย่างที่น้องทีว่าเนี่ยซึ่งในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นข้อสรุปได้แล้วว่า
ครับ
มันเป็นผลและก็เป็นฝีมือมาจากใครพี่แดงเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอาจจะนิสัยของแกโผงผาง
ครับ
ซึ่งอาจจะมีปฏิกิริยากันบ้างแต่แกก็ยืนยันว่าใครจะไล่แกยังไงแกก็ไม่มีปัญหาแกก็ไม่ไปจากเวทีนี้แกก็เดิน
ครับ
วนเปี้ยนอยู่กับเวทีแล้วแกก็รักแล้วก็วันนี้เราก็ได้เลือดนักสู้คนหนึ่งของเสแดงก็คือน้องเดียนะครับมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ ครับ
บัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนะครับน้องเดียก็ถือว่าได้เลือดพ่อมานะครับการต่อสู้ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่การต่อสู้ก็โอเค
ครับ
ในวิถีกระสุนเองอะไรเองเนี่ยเราก็คงจะไม่ก้าวลึกลงไปแต่วันนี้เนี่ยเขาสรุปกันตั้งแต่ตั้งแต่วันที่เสแดงเสียจนกระทั่งว่าเดินมาเนี่ยสรุปความได้ว่าเสแดงเนี่ยเสียชีวิตเพราะมีใบสั่ง
อืม
แล้วก็พี่แดงก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยแกสัมภาษณ์ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนพ้องน้องพี่นะว่าในขณะนี้สถานการณ์การต่อสู้ขณะนี้มันไม่ธรรมดา
ครับ
ให้ทุกคนระวัง
ครับ
เวลาอยู่ตรงไหนเนี่ยอย่าอยู่เป็นเป้านิ่ง
ครับ
ก็คือหมายความว่าในสถานการณ์การต่อสู้ในการที่จะล้อมยิงล้อมปราบกันเนี่ยแกบอกว่าอย่าอย่าอยู่เป็นเป้านิ่ง
ครับ
เพราะความที่เป็นทหารของแกเนี่ยแกก็จะสอนพวกเราอย่างเงี้ยอยู่ตรงไหนก็อย่าอยู่เป็นเป้านิ่งอยู่นี่ที่อยู่นี่ที่ถ้าเป็นเป้านิ่งมันจะง่ายแต่บังเอิญว่าสิ่งที่เกิดพลาดกับพี่แดงในวันนั้นเนี่ยนักข่าวต่างประเทศ สัมภาษณ์ท่านมาสัมภาษณ์พี่แดงพอสัมภาษณ์พี่แดงก็แน่นอนท่านก็ต้องยืน
เป็นภาพภาพนิ่ง
พอยืนเป็นภาพนิ่งพอยืนเป็นภาพนิ่งก็เป็นจุดนิ่งจุดนิ่งปุ๊บข่าวว่าสัญญาณว่าก็มีชี้ที่จุดใช้ไฟปั๊บหลังจากนั้นพี่แดงก็ เสียชีวิตนะครับนั่นก็คือเราที่ได้นำมาพูดถึงพี่แดงในวันนี้ก็ขอสดุดีนะครับในความกล้าหาญของพี่แดงแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
นายทหารที่กล้าหาญชาญชัยและก็ขอเรียนกับดวงวิญญาณว่าพวกเราก็จะสู้ต่อไปตามปณิธานของพี่แดงนะครับ
ครับมีมีการพาดพิงเช่นกันครับพี่หมูครับเพราะว่าในรัศมีของการยิงมาที่เสแดงเนี่ยครับมันอยู่ในวงล้อมที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าควบคุมแล้วและทิศทางการยิงเนี่ยมาจากที่สูงประมาณหกสิบเมตรนะฮะซึ่งในบริเวณนั้นมันก็มีอยู่ไม่กี่ตึกนะครับอาคารภปรโรงพยาบาลจุฬานะครับหรือว่าอาคารซิลิกอาคารคลาวพลาซ่าเนี่ยนะฮะทั้งหมดประมาณ สี่ห้าตึก
คือ คือตรงนั้นในรายละเอียดเนี่ยไม่เป็นไรฮะคือคือเข้าใจความได้แต่ที่ที่ที่โดยโดยตรรกะของมันเนี่ย ก็คือว่าการที่พี่แดงถึงแก่สัญญกรรมในครั้งนั้นนะฮะ
ครับ
โดยการถูกวิสามัญฆาตกรรม
ครับ
นะจากคนที่ซึ่ง เอ่อเอาเถอะถ้าใช้คำพูดว่าน่าจะเป็น มือปืนรับจ้างก็ก็ก็ไม่น่าจะให้ราคาได้ขนาดนั้นนะฮะแต่เอาแล้วเป็นว่าการยิงครั้งนี้เป็นเป็นมืออาชีพ
ครับ ครับ
เพราะว่ายิงในยามวิกาล
ครับ
นะฮะที่ผมผมผมพี่แดงเขาเตือนสัญญาณมาให้พวกน้องๆฟังเนี่ยต้องเข้าใจว่าพี่แดงเนี่ยยศถึงพลตรีนะ
ครับ
เป็นนายทหารยศพลตรีเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนไหวของของขุนทหารในกองทัพในขณะนั้นหรือว่าการเคลื่อนพลในต่างๆการขับเคลื่อนของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพี่แดงต้องต้องรู้และพยายามเตือนบอกน้องนะฮะแต่ก็ขอบคุณพี่นะฮะก็ไม่เป็นไรก็แต่ว่าพี่ครับขอให้พี่นอนหลับให้สบายเถอะนะครับในเวลานี้พี่ก็ได้พักผ่อนแล้วนะฮะ
ครับ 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 ฮะ
เอาเอาเป็นว่าเราเราเข้าใจว่าคือคนที่สืบเสาะเรื่องนี้มันก็กลับไปอยู่ฝั่งนู้นซะหมด
ครับ
มันเรื่องมันเงียบอย่างนั้นน้อยๆคุณหญิงหมออะไร
พรทิพย์
พรทิพย์อะไรนั่นนะนะเธอก็ไปขึ้นเวทีปปสซะแล้วนะฮะก็ก็เพราะนั้นเออก็มันก็อย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ครับ
คืออย่างเงี้ยคือ
สรุปก็เอาเป็นว่าเราก็ขอสดุดี
ขอสดุดีพี่กันแล้วกัน
นะฮะถือว่าเป็นวีรบุรุษของพี่น้องคนเสื้อแดงนะครับสำหรับพลตรี
ครับ บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่แหละความจริงจะปรากฏ
ปิยะทรงพล ครับนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับมาถึงอีกประเด็นหนึ่งครับที่หลายคนเฝ้าจับตามอง ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ในตอนนี้เลยครับพี่หมูพี่สมชายฮะนั่นก็คือการที่ศาลอาญามีการนัดฟังคำสั่งที่จะออกหมายจับ
ครับ อ๋อ
สี่สิบสาม แกนนำกปปสเนี่ยนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมก็คือวันพรุ่งนี้แล้วครับครับพี่สมชายครับมองเรื่องนี้ยังไงครับเพราะว่าทางนั้นเขาเชื่อมั่นว่า
ครับ ให้
หลุดแน่นอน
<laughs> ตัว
คือผมวิพากษ์วิจารณ์ลำบากเลยเลยนะไม่พูดเล่นนะ
ครับ
คือคือคือเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูเกียรติอะไรแหละ
ครับ
แต่ถ้าวันนี้ถ้าพรุ่งนี้เป็นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับรองได้ว่าหลุดนะฮะแต่ว่าพรุ่งนี้มันเป็นเรื่องของศาลสถิตยุติธรรมศาลอาญานะครับผมก็ยังเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ยังมีอยู่แต่ว่าที่ที่จะถึงตรงตรงนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณแทบเท้าประธานศาลฎีกานะฮะที่ที่ท่านท่านเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองตรงที่ว่าคือท่านไม่รับลูกไอ้
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ไอ้คนที่ขอร่วมประชุมด้วย
ครับ อ่า
นะฮะ
ทีนี้ไอเราเราคงจะไปคาดเดาว่าจะหลุดหรือจะติดเนี่ยก็ถือว่าเป็นดุลพินิจของศาล
ของศาลท่าน
ครับ
เป็นอำนาจของศาลแต่ว่าในหลายต่อหลายคดีในหลายต่อหลายอย่างหลายคดีเนี่ยศาลเองก็ได้มีชี้ชัดแล้วก็ได้ออกหมายจับ
นะนะ ครับ
กับกลุ่มพวกนี้ไว้แล้วเพราะฉะนั้นที่ผมหัวเราะเนี่ยไม่ใช่หัวเราะด้วยเรื่องอะไรหัวเราะเพียงแต่ถามตัวเองว่าแล้วถ้าพรุ่งนี้มีหมายจับเพิ่มอีกแล้วไง
ครับ ครับ
ในขณะนี้
ครับ
ในขณะนี้เนี่ยหมายจับก็อยู่เป็นเข่งขณะนี้เนี่ยคดีติดตัวกันแต่ละคนเนี่ยก็สี่เป็นสิบสิบคดีแล้ว
ครับ
อ๋อ
แล้วถ้าออกเพิ่มแล้วแล้วไง
เงี้ยไง
จับได้หรือเปล่า
ครับ ตัดไม่ไม่
เท่านั้นเอง
ทีนี้ทีนี้เราเดี๋ยวนี้ก็มีข้ออ้างสมมตินะนะพรุ่งนี้จะมีหมายจับเพิ่มนะ
ครับ
เราก็จะบอกว่า เราติดภารกิจการชุมนุมได้ไหมสมนาย
อ่า ได้ครับ
ได้เนาะ
เพราะว่าการเวลาเราโดนออกหมายจับเนี่ยเวลาตำรวจจะไปจับเนี่ยเขากำหนดไว้เลยนะว่าห้ามจับในที่โอโถงเช่นว่าในที่ที่คนมีเยอะในตำรวจเขาไม่จับนะ
อ๋อ
อ่าเขาไม่จับเนี่ยเป็นเป็นข้อที่เขากำหนดไว้เลยเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในม็อบอยู่อะไรเนี่ยก็ก็จะเข้าไปดำเนินการจะจับเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากแต่ว่ามีข่าวแต่ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวไม่จริงก็ไม่รู้
อ๋อ ครับ
ครับ
แต่ว่าเห็นว่ามีหมายจับแล้วก็ในขณะนี้เนี่ยศาลอนุญาตให้หน่วยอินท
ครับ
อินทราช
อินทราชเข้าไปบุกจับแล้วก็สามารถติดอาวุธได้ด้วยเนี่ย
ได้ได้ได้ด้วย
ครับ
ถ้าเป็นอาการอย่างนั้นในการที่จะจับกบฏในการที่จะจับคนผิดมาลงโทษเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นไปได้เพราะว่าจากการจะเข้าไปจับพวกนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ
อย่าว่าแต่จับอย่าว่าแต่จับสุเทพจับถาวรเลย
ครับ
จับกลวยยังโดนเกือบตาย
โอ้ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังแต่ว่าถ้าหน่วยอรินทราชเข้าไปจับแล้วก็มีอาวุธครบมือเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ครับ
อ๋อกลวยกลวย พูด คุณปากใต้คุณพูดชัดๆหน่อยนะกลวยกลวยรอเรือนะ
ครับ กลวย
กลวย
นั่นแหละ
อ่าเอากลวยให้
เอาไปชัดๆ
เอ
ชัดเจนนะฮะ
หน่อยนะ
อใช่ไหม
พูดพูดพูดไปมันไม่ชัดอะไรยุ่งเลยนะ
ทีนี้ ครับทีนี้ในในเรื่องหมายจับห้าสิบสามมาเหลือห้าสิบเอ็ดก็มีหมายจับ
ครับ
ตอนนี้คดีต่างๆมากมายเอาเป็นว่าในขณะนี้วันพรุ่งนี้หมายจับจะออกหรือไม่ออกก็ถือว่าเป็นดุลพินิจของของศาลด้วยความเคารพนะครับเพียงแต่ว่าถ้าวันนี้
ครับ
อ่า
จับได้ ขออนุญาตครับ
ครับ
พี่หมูหายไปหลายวันอาบน้ำไหมเนี่ย
ถ้าจับจับได้ก็เป็นยังไงต่อ
อาบน้ำไหมเนี่ยเออคือวันนี้ ถ้าจับได้เลยดำเนินคดีคดีเดียวเนี่ยก็ติดคุกกันตายแล้ว
ครับ
คดีกบฏนี่ก็ถือว่าเป็นการติดคุกตลอดชีวิต
หรือว่าสุเทพตอนนี้วันวันนี้นะถ้าที่เห็นบรรยากาศทั้งหมดบนเวทีของของของพรรคพวกกำนันก็นะ
ครับ
ครับ
เออก็คือว่าพอได้ข่าวเพราะอารินทราชบ้างแล้วก็พลล่ม
ครับ
ตำรวจพลล่มที่ที่พระรามหกนะ
ครับ
ค่ายพระรามหกที่หัวหินเนี่ยจะมาโรยตัวมาจงมาจับเอ๊ะว่าสุเทพหายไปเลยวัน
อืม ครับนี่
ครับ
อาร์ตเห็นว่าสุเทพหายไปไหน
นี่
ตอนนี้
พอพูดพอพูดถึงว่าคุณสุเทพหายไปเนี่ยนะครับวันนี้กปปสเองเนี่ยเขานัดชุมนุมใหญ่กันเสร็จเขาจะทำบุญประเทศแล้วก็เออกระเริกหมายความว่าโปรยหัวไว้แล้วก็เชิญชวนพี่น้องไว้มากมายว่าวันนี้มาร่วมกันทำบุญใหญ่ทำบุญประเทศในที่สุดว่าประเทศก็ไม่เห็นเทพ
แกแกกลัวไหม อ่า
เพราะว่าคุณสุเทพตอนแรกผมคิดว่าคนอย่างคุณสุเทพนี่ทำบุญไม่เป็น
อ๋อ
แต่พอมาฟังพี่หมูนี่คิดว่ากลัวอรินทราชจะเข้าไปจับตอนทำบุญหรือยังไง
อ่า
วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาครับพี่น้องครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณได้เชิญคนทั่วทั้งประเทศมาร่วมกันทำบุญแต่ในที่สุดคุณสุเทพไม่มานะครับ
ครับ อืม
เอา
ปล่อยให้เตี้ยหมาตื่นมาแทน
<laughs> ครับ
กำนันไม่มาวันนี้ผู้ใหญ่มา
ครับ
มีภารกิจป่ะ
ติดภารกิจทีนี้ภารกิจไหนผมก็ไม่ทราบ
ฮะ
หรือว่าหรือว่าคนบาป
อาจจะเคลียร์พื้นที่อยู่ในตึกสันติไมตรีอยู่หรือเปล่า
ใช่
เหมือนที่คุยคุณหนุ่มนายนอกน้องนอกรอบอ่ะ
ครับ
วันนี้เป็นวันทำบุญใหญ่
ครับ
ของของระดับโลกนะ
ครับ
คือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ครับ
ผมคิดว่าคนบาปเขาคง พยามารคงบางมึงอย่ามา <laughs> เลยไม่ได้มาร่วมพิธีใหญ่
แต่ แต่จริงๆเนี่ยคุณสุเทพเองก็น่าจะน่าจะคิดนะครับ
ครับ
คุณสุเทพเคยพูดว่าครั้งครั้งนี้
อืม
พูดมาสองวัน
อืม
สู้ครั้งนี้สู้ครั้งสุดท้าย
อีกแล้ว
พูดแล้วพูดว่า สู้ และ ซับซ้อน แบบเหมือนว่าครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆที่จริงคุณสุเทพมาสู้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้น่าจะมาทำบุญครั้งสุดท้ายของชีวิตด้วย
อืม
เพราะไม่รู้นะคนข้างหน้าที่จะ
มันครึ่งปีมาแล้วนะครับ
หรือว่า หรือว่าแกไปทำบุญที่วัดอ้อน้อย
เออ
น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าวัดอ้อน้อยในขณะนี้ก็มีข่าวมานะครับพี่น้องที่เดินสายมาจากจังหวัดนครปฐมต้องเข้ากำแพงกำแพงแสนเข้าถนนมาลัยแมน
ครับ
พี่น้องที่มีสัญลักษณ์เสื้อแดงกรุณาอย่าไปแถวแถวนั้นนะครับเพราะว่าที่วัดอ้อน้อยตอนนี้พุทธอิสระได้วางกาดไว้เต็มถนนพระเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีกาดเต็มไปหมดแต่ว่าก่อนพุทธอิสระก่อนจะเข้าวัดนะครับก็ญาติโยมฉลองศรัทธา
ครับ
ด้วยการวางระเบิดรอเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ฝากเตือนพี่น้องชาวเสื้อแดงนะครับที่จะผ่านตรงนั้นที่สุดเนี่ยนะครับถ้าหลีกเลี่ยงเส้นทางได้ก็หลีกเลี่ยงเถอะครับอย่าไปใกล้เลยนะครับหมากำลังบ้าไม่มีประโยชน์
ครับเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันสักครู่นะครับในเรื่องของเอ่อติดตามผล
ครับ
คำตัดสินของศาลอาญานะครับถึงหมายจับแกนนำ สี่สิบสาม ของกปปสเนี่ยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะกลับมาดูท่าทีนะครับกกตนัดรัฐบาลนะครับในการที่จะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปจากเดิมจะเป็นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมจะเลื่อนไปเป็นสิงหาหรือกันยาเดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกันต่อในช่วงหน้ากับลั่นกลองรบครับ รบภาคพิเศษนะครับเราสดจากถนนอุทยานอักษะนั่นเองนะครับผมยังนั่งอยู่กับพี่สมชายแล้วก็พี่หมูนะครับในช่วงนี้เราจะกลับมาคุยกันต่อครับในประเด็นของกกตครับที่เขานัดรัฐบาลเจรจาการเลือกตั้งใหม่จากเดิมที่จะเป็น ยี่สิบ กรกฎาคมจะเลื่อนออกไปอาจจะเป็นสิงหาหรือกันยาอย่างไรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ยินว่า ประชุมกับห้าเสือกกตไปแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าจะขอพระราชกฤษฎีกากำหนดไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
คือ คือคืออย่างนี้มันผมจะขออนุญาตผนวกรวม
ครับ
นะก็คือว่า คือพี่น้องทราบอยู่แล้วว่าหน้าที่กฎหมายกำหนดให้ใครทำอะไร
ครับ
เวลานี้ทุกคนมันก็กวนตีนกันหมดละนะ
อ่า
ไอ้ประธานวุฒิไอ้สวงสว
ครับ
มันก็ประชุมนอกรอบและเป็นมติของสว
อืม
นะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเมื่อวานเนี่ย
ครับ ฮะ
แล้วก็นี่ไอ้กกตประชุมกันเสร็จแล้วหน้าที่มันต้องจัดเลือกตั้งกำหนดคุยวันที่ยี่สิบมันก็ลากบอกเออคือมันไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง
อืม อืม ครับ
นะสองก็คือว่าเหมือนที่ไอ้สวเมื่อวานนะคือแตกแยกคือมันกะว่าทำให้เสร็จได้เมื่อคืน
อืม
นะก็คือนำชื่อทูลเกล้าโดยประธานวุฒิเลย
ครับ
นะเอาคนคนนอกมา
ฮะ
ทูลเกล้าชื่อ
อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งบอกเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งรีบทำอย่างนั้นมันเสียมวยไม่เนียนเออใช่ไหมถ้าตบหูใครมันต้องเฮ้ยดูดีๆหน่อย
อ่าอ่า ดูจังหวะหน่อยอ่า
ให้มันดูจังหวะไปคุยคนนั้นนิดคนนี้หน่อยนะขอเทียบเชิญ
ครับ
มันจะออกมาเป็นแผงเหมือนกับสายหยุดเกิดผลอะไรเงี้ย
อืม
พอออกมาเสร็จแล้วปุ๊บ เห็นไหมวันนี้ก็เห็นอย่างที่ว่าเมื่อวานก็เลยยังไม่มีการทูลเกล้าขอเวลาสักอาทิตย์หนึ่งคือให้มันลีลาขี่ม้าเรียบค่ายแล้วก็ต่างคนต่างก็กวนตีนไป
ครับ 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 อืม
ยี่สิบไม่กรกฎาคมไม่ได้เป็นสามเป็นนั่นได้ไหมยี่สิบเจ็ดได้ไหมวันที่สามเลยอ๋อวันที่สามก็น่าจะดีก็คือตรงกับวันเกิดของอภิสิทธิ์เว
อืม อืม ครับ
ครับพี่เส
ชชาชีวะมันจะได้ทำบุญแล้วก็ของขวัญชิ้นใหญ่ของประชาชน
ฮะ ของขวัญชิ้นใหญ่
แล้วก็คือหาเสียงง่ายหน่อยพี่น้องครับมาด้วยเลือกตั้งนะประชาธิปัตย์วันเกิดนายกอภิสิทธิ์วันเกิดหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดีเหมือนกันนะผมว่านะแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเมื่อเห็น
ครับ อ่า อ่า ครับ ฮะ ครับ
การเรียบเคียงเรียบค่ายของกระบวนการ ที่จะล้มให้หมดเนี่ยนะ
อืมครับ
ล้มให้หมดก็คือว่าล้มเทือกเขาเหล่ากอสักราชของชินวัตรล้มให้หมดของเขาเรียกขี้ข้าทักษิณ
อืม ครับ
รวมทั้งคนเสื้อแดงด้วยที่นั่งข้างหน้าจอโทรทัศน์กันนั่งที่นี่นะว่าไอ้พวกขี้ข้าของทักษิณคือทรราชทักษิณมาพูดอย่างนั้นนะ
ครับ ฮะ
ไล่ไปให้หมด ผมตกใจแฟนผมเนี่ยแฟนคลับรักรักของผมที่สมุทรสงครามเมื่อคืน
ครับ
ด่าอีแดงด่าอีปูบนเวทีคุณรังสิมาจำได้
อืม ฮะ ครับ
ครับ
ว่าเนี่ยคุณแดงนะเข้าไปอยู่ในสภาเอาห้องประธานรัฐสภาเป็นห้องทำงานของตัวเองมั่งยายปูเข้าไปโอ้โหทางขาไปเข้าห้องน้ำห้องนู้นห้องนี้ต้องต้องทำโถห้องน้ำให้ใหม่
อ่า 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 ครับ
นั่นนั่น รังสีมาพูดเมื่อคืน
ครับ
ผมก็เลยบอกเนี่ยแต่ว่ามันก็กวนตีนเกเรไปเรื่อยเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้ง
ครับ ฮะ
นะครับเพราะแล้วมันรู้ถ้าเลือกตั้งมันแพ้
อืม ครับ
แล้วก็ดูท่าทีท่าทางภายในอาทิตย์นี้
ฮะ
จะให้มันจบโดยกระบวนการตรงนี้หนึ่งสองสามไปคุยเพื่อจะเอาทุนเก้าผมก็บอกเหมือนที่คุยกันนะฮะ
ครับ
รีบๆทำเถอะคุณทุนเก้าคือมึงพร้อมเลือกตั้งมาเลยมาบอกกูอะผมก็เฉยๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ ฮะ
นะ
เพราะเพราะเขาทำไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นประธานวุฒิสภาอะไรแม้กระทั่งตอนนี้เองเนี่ย
ไม่ไม่ทำได้น้องเชื่อพี่มันทำได้เชื่อพี่
ฮะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันบอกว่าเดี๋ยวพวกนี้พรรคเพื่อไทยบอกว่าการเลือกตั้งสประธานสวไม่ชอบด้วยข้อกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญ
ฮะ ครับ ฮะ
องค์ประชุมตรงนี้ไม่ควรจะเป็นประชุมมันตีความให้ได้หมดว่าถูกต้องตามกฎหมาย
ทั้งทั้งที่เขาเป็นเพียงแค่ผู้กลั่นกรองกฎหมาย
ก็ครูไม่เกี่ยวกูจะเอาอย่างนี้มึงมีอะไรเปล่า
อ่า เออ กลั่นกรองกฎหมายนะฮะแต่
ทีนี้ ทีนี้ไอ้ ตัวที่พี่หมูเองเนี่ยถ้าผมเป็นพี่หมูเนี่ยผมก็จะไม่พูดถึงคุณรังสีมานะครับ
ครับ
เพราะผมถือว่าเรื่องภายในครอบครัวเราจะไม่เอามาเปิดเผยข้างนอก
อ๋อเปล่าครับพูดให้ฟังพูดให้ฟัง คือมันก้าวล่วงไงบอกว่า
ผัวผัวเมียกันเขาจะไม่นินทากันนะ
อะไรไม่ไม่ใช่คือพูดให้ฟังว่าเออเนี่ย กิ๊กผมมันเป็นยังไงมาประจานคุณแดงนะ
ครับ
อ่า
ว่าเอาห้องมาประธานรัฐสภามานั่งห้องทำงานประธานรัฐสภาไปนั่งข้างห้องน้ำเลขาสภาไปนั่งห้องทำงานที่สโมสร
อ่า ครับ ฮะ
นะนายกปูเข้ามาในสภาสร้างห้องน้ำใหม่ดีไม่รู้ว่าเป็นโถส้วมทองคำเปล่า
ไม่ไม่ ต้องทำ ไม่ต้องทำห้องน้ำใหม่
ไม่รู้
จริงๆนายกปูแกเข้ามาในฐานะนายกรัฐมนตรีหรือไม่ใช่ฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ผมก็คิดว่าห้องน้ำเนี่ยต้องทำใหม่เพราะว่าถ้าเข้าห้องเดียวกับรังสีมาจะเข้าได้ไงคุณฉี่ฉุนน่ะ
มันเอาสมองส่วน
เข้าไปฉุนตายอ่ะ
เมื่อคืนผมตกใจไม่รู้มันสมองส่วนชั่วตรงไหนมาพูดออกมาเวทีได้
เออ
คือมัน
อะเออ
ฮะ
คือเวทีของกปปสวันนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
แล้ว
นะครับก็
ครับ
ผมมาตกใจ
คงจะไปพูดเรื่องเรื่องห้องส้วมกันแล้วไปพูดเรื่องอะไรต่างๆนานากันแล้วนะครับทีนี้ในเรื่องของประเด็นเรื่องของการการเลือกตั้งเนี่ยผมเองในฐานะเป็นผู้มีส่วนเสียโดยตรง
ครับ
ส่วนได้เสียอะไรนะ
ในฐานะ ส่วนเสียครับยังไม่มีส่วนได้
อ๋อส่วนเสียเสียไปกี่พันละห้าพัน
มีแต่ส่วนเสียครับ โอ้ค่าสมัครห้าพันแล้วค่านู่นค่านี่เข้าไปตามกกตกำหนดว่าไม่เกินล้านห้าผมก็เสียไปสักประมาณสองสามแสนแล้วแหละ
ครับ ครับ
อ๋อ
นะทีนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ ส่วนเสีย
ส่วนเสียส่วน
ครับ
ยังไม่มีส่วนไม่มีส่วนได้
เสียมีส่วนได้
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ในความรู้สึกของผมเองเนี่ยผมคิดว่ากระดานการเลือกตั้งจะไม่เกิดขึ้น กกตจะวางแนวอย่างไงจะดึงอย่างไงแบบว่าจะยกย้ายถ่ายเทยังไงก็แล้วแต่แต่กระดานการเลือกตั้งจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะจงอย่าลืมว่าถ้ากระดานการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ยเป็นกระดานเป็นกระดานที่สำคัญของประเทศและกระดานนี้พรรคประชาธิปัตย์และอำมาตย์ไม่มีสิทธิ์จะชนะพรรคเพื่อไทยเลย
อืมอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีกระบวนการการเลือกตั้งเกิดขึ้นก็ถือว่าระบอบประชาธิปไตยเกิดความสมบูรณ์
อืม
เมื่อการเลือกตั้งเกิดขึ้นแล้วก็พรรคเพื่อไทยชนะอีกหรือว่าจะถูกยุบพรรคแล้วก็ตั้งพรรคมาใหม่แล้วก็ชนะอีก
ก็พวกคุณไปซื้อเสียงอ่ะ
เมื่อ เมื่อชนะการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้แล้วเนี่ย
อืม
นั่นก็ถือว่าความสมบูรณ์ชัยชนะเกิดขึ้นตามระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกเขาก็จะมองว่าโอเคคุณคุณไม่สามารถที่จะเดินต่อได้เพราะฉะนั้นเกมการเลือกตั้ง จนวินาทีสุดท้ายเขาก็จะต้องรักษาเกมนี้ไว้จนนาทีสุดท้ายว่าจะไม่ให้มีการเลือกตั้ง
อ๋อ
อืม
คอยดูนะว่าไม่มีการเลือกตั้งจนกระทั่งว่าเดินไปจนสุดซอยแล้ว
ครับ
นายกมเจ็ดก็ไม่เอา
ไม่เอา
อืม
นายกมเจ็ดก็เอาต่อไม่ได้ปฏิวัติก็เอาต่อไม่ได้จนกระทั่งไปไหนไม่ได้แล้ว
อืม
วันนี้ผมอยากจะแนะนำคุณสุเทพเทือกสุบรรณสิ่งที่คุณออกมาพูดอยู่ตลอดเวลาว่าคุณจะหาทางออกให้ประเทศเนี่ย
อืม
ผมขออย่างเดียวได้ไหมครับคุณสุเทพครับว่า คุณไม่ต้องหาทางออกให้ประเทศอ่ะคุณหาทางออกจากประเทศได้ไหม คือคือคือคุณไม่ต้องหาทางออกให้ประเทศนะพวกเราอยู่กันได้แต่คุณเนี่ยหาทางออกนอกประเทศไปได้ไหมและประเทศก็จะมีทางออก
อืม
หรือหรือออกจากกรุงเทพก่อนได้ไหม
ออกจากกรุงเทพไปอยู่ที่ไหนก็ได้หรือออกออกนอกประเทศ
ครับ
แล้วแต่ก็ก็แล้วแต่ผมก็เลยบอกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง ไอ้คนที่รับงานมาเองสมชัยเองเนี่ยก็รับงานกันมาเนี่ยเขาก็รับงานเพื่อจะมาทำงานนี้โดยเฉพาะ
ครับ
แล้วข่าวที่ไม่ดีข่าวที่อุบาทที่สุดไม่ใช่ว่าเป็นการหมิ่นประมาทยามเกียรติ
ครับ
ท่านว่าที่ประธานวุฒิว่าคุณก็ยังไม่เป็นประธานวุฒินะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสำเนียกตัวเองด้วยนะครับว่าในขณะนี้คุณยังไม่เป็นประธานวุฒิ
ครับ
ผมเนี่ยได้รับการเลือกตั้งว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าถ้าเมื่อกกตยังไม่รับรองผมยังไม่เข้าเลยถือว่าผมก็ยังไม่เป็นสส
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เหมือนกันคุณได้รับการเลือกตั้งแต่ก็ยังไม่ได้รับการโปรดเกล้าเพราะฉะนั้นมึงสำเนียกตัวมึงด้วยนะว่ามึงเองเนี่ยมึงก็ไม่ได้เป็น
ครับ
ยังไม่ได้เป็นประธานวุฒิในการที่จะกระทำอะไรเนี่ยเห็นใจประชาชนและก็เข้าใจประชาชนด้วยเรื่องสิ่งที่เลวร้ายที่สุดข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าไม่จริงผมก็ต้องขอโทษเพราะข่าวมันมาอย่างนี้จริงๆว่าจริงๆการเลือกตั้งประธานวุฒิเนี่ยไอ้คนเนี้ยถูกวางตัวไว้แล้วที่จะเป็นประธานวุฒิแล้วก็มีการล่ารายชื่อกันมากมายมีการใช้เงินใช้ทองกันมากมายนี่ข่าววงในของวุฒิสภาเขาบอกแล้วก็เงินที่ไปใช้ช่วยไอ้ประธานวุฒิคนนี้ก็เป็นเงินที่มาจากสุเทพเทือกสุบรรณข่าวก็ว่าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามหน่อยเถอะศักดิ์ศรีของวุฒิสภาคุณเป็นประธานวุฒิถ้าสมมุติว่าประธานวุฒิมาจากการเลือกตั้งอามาจากการซื้อเสียงกันเองในสภา
ใช่ก็
มาจากการซื้อเสียงกันเองในสภาและต้นทุนกองทุนหรือว่านายทุนเนี่ยมาจากกกปส แล้วคุณก็ขึ้นมาเป็นประธานวุฒิ แล้วสิ่งที่ทำนำไม่เชื่อได้ว่าในวันนี้ถ้าสุเทพไม่มีบุญคุณอะไรเลยหรือว่าไม่มีอะไรกับคุณเลยเข้าไปนั่งคุยกันในสภาเข้าไปนั่งคุยกันในห้องประธานวุฒินั่งคุยกันอย่างสง่างามเงินภาษีของชาวบ้านไปนั่งสร้างความชิบหายกันอยู่เนี่ยถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นในกับประเทศไทยคุณจตุพรก็ได้ท้าทายคุณณัฐวุฒิก็ท้าทายพวกผมเองก็ท้าทายว่าเอาเลยไม่ต้องมาคุยกันมากคุยกันทำไมสองวันสามวันประกาศเลยเสนอชื่อเลยใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ตามมาตราเจ็ดก็ว่ากันไปเลยเพราะพวกเราก็พร้อมที่อยู่ที่นี่
ครับ
เขาบอกเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
คือพอพูดถึงเรื่องการซื้อเสียงเนี่ย เขาเดี๋ยวนี้ก็พูดบนเวทีแล้ว
ครับ
ครับ
เขาบอกเขาไม่ได้กลัวการเลือกตั้งเพื่อจะมาแพ้คุณมีคนมากคนน้อยไม่ได้เกี่ยวเขาแพ้อย่างเดียวในสนามเลือกตั้งคือว่า
อ่า
พวกคุณไปซื้อเสียงอ่ะสมชาย
ครับ
เขาถึงแพ้ทุกครั้งเขาไม่ได้แพ้เพราะประชาชนนะ
อืม ครับ
แต่ว่าประชาชนถูกซื้อเสียงถูกบังคับเป็น
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
ค่าถูกมอมยาเงี้ยมาซื้อเสียงผมก็เลยมองเออเมื่อวานเนี่ยมีการมีการพูดคุยกันจริงๆนะ
ครับ ครับ
ในเรื่องการซื้อเสียงโหวตประธานสภาไอ้วุฒิเนี่ยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
มันต้องมีข้อเท็จจริงว่าเงินมาจากสุเทพจริงๆเพราะสุเทพไปนั่งเช็คยอดอ่ะ
อืม
อืม
ถูกไหม
ครับ
และดูหน้าภาพข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อเช้านะ
ครับ
ประธานวุฒิสภาว่าที่นะกับไอ้คนที่ติดตามหรือสวด้วยหนุ่มๆนะ
ครับครับ
ยกมือไหว้สุเทพอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
แล้วสุเทพ
ผู้มีพระคุณนะ
สุเทพนั่งเฉยๆนะ
ครับผู้มีพระคุณ
อ่า
เออสุเทพไม่ได้ยกมือไหว้ตอบนะในภาพข่าวหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งนะ
อ่า ครับ
ผมบอกเออมันศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเนาะ
อ่าแล้วเนี่ยข่าวข่าวบ้านเมืองวันเนี้ยเราจะเดินหน้าไปเรื่องของการปฏิรูปเราพูดแต่เรื่องซื้อเสียงก่อน
อืม
เออชื่อเสียง
ถ้าคุณบริสุทธิ์จริงข่าวเรื่องนี้มันไม่ออกมา
อ่า
ภาษาโบราณเขาบอกภาษาโบราณเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่มีมูลหมาไม่ขี้เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงอีกแล้วนี่ทำไงนี่หมายความว่าคนจะเป็นประธานวุฒิมันต้องซื้อเสียงกันได้
อ่า
ก็แน่นอน
แล้วไหนบอกแล้วไหนบอกมึงจะปฏิรูป
เออ
ไหนบอกจะปฏิรูปการเมืองเรื่องของการซื้อเสียงแล้วการซื้อเสียงเนี่ยพอพรรคเพื่อไทยชนะทุกครั้งคุณก็บอกว่าตายแล้วทักษิณมันมีตังค์ซื้อเสียง
อ่า
ตายแล้วทักษิณซื้อเสียงแต่วันไหนคุณชนะเนี่ยคุณบอกว่าเสียงสวรรค์เสียงของประชาชนที่มาจากการบริสุทธิ์
เออ
คุณสุเทพเทือกสุบรรณในวันที่คุณอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์คุณบอกว่าระบบการเมืองนี้ต้องไม่มีการซื้อเสียง ถามกลับไปถามกลับแล้วย้ำแล้วย้ำอีกย้ำอีกย้ำแล้วอยู่เนี่ยเราตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งเกิดขึ้นเพื่อต้องการป้องกันและปราบปรามการซื้อเสียงถามหน่อยแบบหน้าแบบตรงๆแบบหน้าด้านๆเหมือนพวกคุณเนี่ยถามหน่อยว่าคนแรกที่ถูกจับโดนให้ใบแดงในการซื้อเสียงเนี่ยสสพรรคไหนอ่ะ
ครับ
เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์
พรรคไหนอ่ะอยู่ที่ราชบุรีอ่ะ
ที่ ราชบุรี
ก็พรรคคุณ และในขณะนี้คุณบอกคุณจะปฏิรูปไม่มีการซื้อเสียงคดีตัวมึงเองเนี่ยสุเทพเทือกสุบรรณคดีเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีศาลกำลังจะตัดสินจะตัดสินให้คุณเนี่ย
ติดภารกิจประชุม
ติด จะตัดสินให้คุณนี่เลิกเล่นการเมืองจะตัดสินตัดสินทางการเมืองกับคุณเพราะคุณใช้พฤติกรรมไปในทางที่ชักจูงมีการซื้อเสียงเลือกตั้งนายกอบจ
อืม ครับ
ที่ราชบุรีก็เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เกิดขึ้นกับตัวนายสุเทพเทือกสุบรรณที่วุฒิสภาก็เกิดขึ้นมาเกี่ยวพันกับนายสุเทพเทือกสุบรรณแล้วพี่น้องที่กำลังดูเนี่ยยังเชื่อมันอีกครับ
อืม
ว่ามันจะปฏิรูปเรื่องของการเมืองให้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมใครจะมาเป็นผู้แทนต้องไม่มีการซื้อเสียงใครเชื่อก็เชื่อเถอะครับแต่ผมไม่ใช่ควายที่จะเชื่อสุเทพเทือกสุบรรณตัวนี้
ผมผมเห็นบ้านเมืองมันไปกันใหญ่แล้วไง
ครับคือตอนนี้ยังยังไม่
มีมีสุเทพโผล่มาก็มีสุรชัย
ครับ
ตามติดติดที่ผ่านมาแล้วก็คือสมชัยผมว่าไอ้สามตัวนี่สุเทพสุรชัยสมชัย
อ่า
ให้สมชายไปตบดี
นี่ นี่ก็เป็นสา
ให้สมชายให้สมชายไปตบดี
นี่ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ที่ผมเปลี่ยนชื่อเนี่ยเพราะว่าสุเทพก็มีตัวสอเสือ
ฮะ
สุรชัยก็มีตัวสอเสือ
อืม
และก็สุรชัยก็มีสอเสือเพราะตัวสอเสือเนี่ยเป็นกาลกินีกับคนเกิดวันอาทิตย์ผมเลยเปลี่ยนชื่อเป็นพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ไง
นี่คือยังไม่ได้ข้อสรุปนะฮะแม้กระทั่งวุฒิสภาเองเขาไปหารือกันนอ
เออ
ครับ
ทีนี้ทีนี้มันอย่างนี้น้องน้องทีอย่างนี้
กรอบ ครับ
ไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่ได้ข้อสรุปวันนี้ไม่กล้าสรุป
อ่า ครับ
ก็เราก็ทายท้ากันอยู่ก็สรุปเลยดิ
เออ
เออมึงสู้
เห็นไหมมึง
ครับ
สู้กล้าไปเลย
สรุปกันไปเลยเอากันไปเลยเอาเสียวันนี้เอาเสียเดี๋ยวนี้รู้คุณไม่รู้เลยว่าที่ถนนอักษาเนี่ยกลางวันบางทีแดดก็ออกเปรี้ยงเปรี้ยงกลางคืนฝนก็ตกบางทีตอนเย็นฝนก็ตกกลางวันแดดก็ร้อนเราขี้เกียจทนร้อนเราขี้เกียจทนหนาวกูจะสู้เสียจบเสียเลยทีเดียวมันมันง่ายอ่ะจบเลยให้ให้สรุป
เออ ครับ ครับ ฮะ
วันนี้เนี่ย คุณต้องมีข้อสรุปได้แล้ว
ครับ
คุณจะยืดไปไหนคุณจะยื้อไปไหนฟางเส้นสุดท้ายของคุณก็อยู่ที่วุฒิและวันนี้วุฒิเนี่ยเขามีหน้าที่อะไร
ครับ
เขาจะทำอะไร เขาทำอะไรไม่ได้เพราะสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ตัวมันเองยังไม่รู้ว่าฐานะมันเป็นอะไร
ครับ นะ
เฮ้ยเหนื่อย
แต่ว่าก่อนก่อนนี่นะขอฝากพี่น้องด้วยความเคารพนะครับ
ครับ
รายการลั่นกลองรบภาคพิเศษจะมาจัดที่นี่ทุกวันนะฮะ
ครับ
อยากจะยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
และและแต่นะ
ปักหลักปักหลักยาวเลยนะฮะ
ปักหลักเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสอง
วันพระก็ไม่หยุดนะฮะ
บ่ายสองโมง
ไม่ไม่หยุดครับ
เอาวันพระก็ไม่หยุดนะครับหยุดหยุดแต่เสาร์อาทิตย์นะครับ
วันพระก็วันพระใหญ่ก็ไม่อยู่นะ
พรุ่งนี้ติดตามกันต่อ
ขออภัยนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับจริงๆแล้วยังมีเรื่องของนายสุเทพเนี่ยนะฮะยังคงดื้อด้านดึงดังนะฮะในเรื่องของนายกมาตราเจ็ดแต่ยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในลั่นกลองรบภาคพิเศษนะครับวันนี้ขอบคุณพี่หมูพี่สมชายด้วยนะครับแล้วก็ผมธีธนกรต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ